สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Natvasa Madmarn เลขที่ สิบแปด ชั้นม หกทับสิบเอ็ด ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาอธิบายเกี่ยวกับบทบาทของพระภิกษุในฐานะพระนักเทศน์ค่ะ ในหัวข้อวางใจเป็นก็เห็นสุข โดยท่านวชิระเมธี พระมหาวุฒิชัย พระเมธีวชิโรดม จากไร่เชิญตะวันค่ะ จากการได้ฟังจึงสรุปสาระสำคัญดังนี้ค่ะ ชีวิตคนเราถ้าจะใช้ให้มีความสุข ก็ต้องใช้ชีวิตให้มีศิลปะจึงจะคุ้มค่าค่ะ เพราะชีวิตของเรานั้นกว่าจะได้มาเป็นสิ่งที่ยากลำบาก สิ่งที่เป็นไปได้ยากมีสี่ประการ หนึ่ง การได้เกิดมาเป็นมนุษย์ การได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้นเป็นสิ่งที่ยากลำบากมากเลยค่ะ แต่เราก็ยังเกิดมาได้ สอง การดำรงชีวิต การดำรงชีวิตนั้นเป็นสิ่งที่ยาก เราอาจจะตายไปเมื่อไหร่ก็ได้ แต่เราก็ยังรอดมาได้และใช้ชีวิตจนถึงทุกวันนี้ สาม การได้ฟังธรรม การได้ฟังธรรมนั้นเป็นสิ่งที่ยาก แต่เราก็เคยได้ฟังมาบ้าง สี่ การอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้า การอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้านั้นเป็นสิ่งที่ยาก แต่เราก็ได้พบพระธรรมคำสอนของพระพุทธองค์แล้ว สัจธรรมเป็นอากาลิโก หมายถึงความจริงแห่งพระธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนา โดยที่ไม่ขึ้นอยู่กับกาลเวลา ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเท่าใด ความจริงก็ยังเป็นความจริงอยู่เสมอ และผลจากการกระทำของบุคคลนั้นๆ ก็จะลำดับตามสิ่งที่บุคคลนั้นๆปฏิบัติ ไม่ใช่อิงตามกาลเวลาหรือฤดูกาล ความหมายของอากาลิโก หนึ่ง ไม่จำกัดกาลเวลา คำสอนหรือธรรมะให้ผลทุกเมื่อทุกโอกาส สอง ผลจากการปฏิบัติ ผู้ที่ปฏิบัติจะได้รับผลอย่างแน่นอนเมื่อใดก็เมื่อนั้น สาม ความจริงตลอดไป ความจริงของพระธรรมนั้นไม่มีกำหนดอายุและจริงแท้ โดยที่ไม่เปลี่ยนแปลงไปทุกยุคทุกสมัย สัจธรรมชีวิต ทุกอย่างล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป นี่คือกฎที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังที่สุดแห่งชีวิต ความสุขเข้ามาก็ไป ความทุกข์เข้ามาก็ไป ผู้คนหลากหลายเข้ามาแล้วก็จากไป ตัวเราในวันนี้ก็ยังไม่เหมือนตัวเราเมื่อปีที่แล้ว แสดงถึงความไม่เที่ยงและความเปลี่ยนแปลงไปอยู่เสมอ แต่ความไม่เที่ยงนี้ไม่ได้หมายถึงว่ามีไว้เพื่อทำให้เราเศร้า แต่มีไว้เพื่อทำให้เราปล่อยมือจากสิ่งที่ไม่จำเป็น และกอดสิ่งที่สำคัญให้แน่นขึ้นค่ะ สรุปสาระสำคัญ การวางใจให้เป็นสุข คือการที่เราไม่ฝืนสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ความทุกข์ส่วนใหญ่ไม่ได้เกิดจากสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เกิดจากวิธีที่เรารับมันเข้าไป เช่น เมื่อเราเผลอยึดว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามใจเรา ใจเราก็จะถูกกดทับเหมือนถือหินหนักเอาไว้ในอก แต่เมื่อวางลงก็เหมือนลมอุ่นพัดผ่านซี่โครง ช่วยให้ใจเราเนี่ยกว้างขึ้น การวางใจไม่ได้แปลว่าเราไม่ได้พยายาม แต่หมายถึงการพยายามอย่างเต็มที่ และปล่อยใจอย่างเบาสบายต่อผลลัพธ์ค่ะ ข้อคิดที่ได้รับ วางใจให้เป็นสุข คือการรู้จักปล่อยสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ เห็นความไม่เที่ยงของทุกประสบการณ์ และตั้งใจทำให้ดีที่สุด โดยที่ไม่ให้ผลลัพธ์มาผูกใจ เมื่อใจเบา เราก็จะมีพื้นที่เปิดให้ความสุขเข้ามาได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ